เทคนิคหมักดินยังไงให้ปลูกผักได้ภายใน7วัน อยากรู้เป็นยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปดูคลิปกันเลยครับไปเลย หลังจากเราปลูกผักแล้วรื้อแปลงนะครับจำเป็นต้องหมักดินใหม่นะครับ วิธีการหมักดินในช่วงหน้าแล้งนะครับ เป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ ไปดูกันครับ ครับที่เห็นเป็นแปลงผักบล็อกฉ่อยนะครับ หรือว่ากวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ ตรงนี้รื้อแปลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ขุดดินตากแดดไว้แล้ว 2-3 แดดนะครับ ทุกครั้งที่เราปลูกผักแล้วรื้อแปลงจะปลูกใหม่เราต้องขุดดินตากแดดไว้ก่อนนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินนะครับ วันนี้เราจะมาเตรียมแปลงปลูกผักนะครับ วันนี้เราจะมาเตรียมแปลงปลูกผักช่วงหน้าแล้งนะครับ ว่า เตรียมแปลงยังไงให้ปลูกผักได้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ ช่วงหน้าแล้งผักจะไม่ได้ตายด้วย ผักจะได้งามครับ วิธีการเราจะใช้ มูลไส้เดือนนะครับ แปลงประมาณนี้ผมจะใช้ประมาณ5โลนะครับ ซื้อที่ไหนก็ได้นะครับมูลไส้เดือนมีขายทุกที่นะครับ เลือกที่เป็นอินทรีย์ล้วนนะครับ จากนั้นที่จะลืมไม่ได้เลยคือ เราจะต้องใช้ต้นกล้วยนะครับ คือหน่อกล้วยนะครับข้างๆนี้เลย จะเกี่ยวตรงนี้แหละครับ พอกล้วยตรงนี้มีหน่อเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ เราเก็บผลเขาแล้วนะครับ จะใช้หน่อกล้วยอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่เป็นต้นกล้วยเป็นหน่อกล้วยใช้ได้หมดเลย เริ่มแรกก็จัดการมูลไส้เดือนก่อนนะครับ ลุยแล้วนะครับ สาเหตุที่เลือกใช้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ เพราะมันเป็นปุ๋ยเย็นนะครับ ไม่ต้องใช้เวลาในการหมักเยอะนะครับ บางทีเลี้ยงอยู่ในกระมังก็สามารถหยิบมาใช้ได้เลย ผมใช้ประมาณ5โลนะครับ หรือใครจะใช้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แนะนำให้ใช้ เป็นมูลไส้เดือนมันจะหมักได้ไวกว่านะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยชนิดอื่นเป็นมูลชนิดอื่นต้องหมักเป็นเดือนขึ้นไปนะครับ พยายามใส่ให้ทั่วนะครับ นี่เลย พยายามยุ่ยให้หมดนะครับ มูลไส้เดือนตอนนี้ก็ไม่แพงนะครับ3 ถุงร้อย ซื้อที่ไหนก็ได้ครับซื้อใกล้บ้านก็ได้นะครับ แต่ต้องเลือกว่าเป็นไส้เดือนอินทรีย์นะครับ จะได้ประโยชน์ครบถ้วนนะครับ พอเทปุ๋ยมูลไส้เดือนเสร็จแล้วนะครับ เรามาสับต้นกล้วยกันนะครับ สับเหมือนเขาสับให้หมูครับสับประมาณนี้เลยนะครับให้ย่อยเลยเพราะว่าเวลาต้นกล้วยน่ะ มันแห้งมันจะสามารถซับความชื้นซับน้ำไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในต้นกล้วยเขาจะมีจุลินทรีย์ด้วยนะครับ ที่เรียกว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องละเอียดมากนะครับแค่สับพอให้เขาขาดกันก็พอนะครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้ นี่เลย ตัวนี้จะเป็นวัสดุที่ ความชุ่มชื้นได้ดีนะครับแล้วก็เวลาเขาแห้งแล้วเขาก็จะกักเก็บน้ำได้ด้วยนะครับ ใครไม่มีหน่อกล้วยก็สามารถใช้ต้นกล้วยใหญ่ได้เลยนะครับก็เอามาสับมาซอยแบบนี้นะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับแค่เป็นท่อนก็พอแล้วนะครับ ถ้าใครมีหญ้าแห้งก็ใส่หญ้าแห้งไปได้นะครับ หญ้าที่เราตัดนะครับใส่ได้ใบไม้สดก็ใส่ได้นะครับ ผักตบชวาใส่ได้นะครับ เรียบร้อยครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาคลุกเคล้ากันนะครับครับหลังจากที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จะทำให้ดินเดิมฟูขึ้นมาด้วยนะครับ ที่เป็นก้อนก็ต่อยตีให้มันแตกนะครับ ประมาณนี้นะครับจากนั้นหาหญ้าแห้งหรือฟางแห้งมาคลุมนะครับไม่มีหญ้าแห้งหรือฟางแห้งนะครับให้ใช้สแลนคลุมก็ได้นะครับแต่ทีนี้ในสวนผมมีฟางแห้งอยู่นะครับ ก็คลุมเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ เดี๋ยวคลุมฟางแล้วเราค่อยรดน้ำครับ ขั้นตอนนี้เป็นการหมักดินที่ใช้ระยะเวลาแค่1 อาทิตย์นะครับหรือ7 วันก็สามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้แล้วนะครับ พอคลุมฟางเสร็จนะครับไปรดน้ำกัน สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยคือน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับถ้าใครมีน้ำหมักอะไรก็ใส่ได้นะครับ ส่วนผมจะใช้จุลินทรีย์ตัวนี้นะครับเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นที่รวมจุลินทรีย์ไว้หลากหลายชนิดแล้วนะครับ นี่นะครับก็ทำการใส่ไปนะครับ1 ซองต่อน้ำ20 ลิตรนะครับตรงนี้นะประมาณ10 ลิตรผมจะใส่ครึ่งซองนะครับ เป็นผงละเอียดนะครับ แล้วก็ทำการคนให้เข้ากับน้ำ จากนั้นเราเทใส่บัวรดน้ำนะครับเพื่อจะลดแปลงผักต่อไป ถ้าใครมีน้ำหมักอะไรก็ใส่ได้นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะทำเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับเพราะว่า ทำให้ย่อยสลายได้ไวครับ ก็ทำการรดแปลงผักให้ทั่วนะครับเลยทำการรดให้ทั่วเลยนะครับ ถ้ายังไม่หนำใจสามารถโรยได้เลยนะครับ โรยซองที่เหลือนะครับใส่ไปเลย พอเรารดน้ำไปจุลินทรีย์ก็จะตกลงไปอยู่ข้างล่างนะครับไปอยู่อาศัยในดินนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นครับ ถ้าใครมีน้ำหมักจุลินทรีย์อย่างอื่นก็ใส่ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวมาดูผลการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันว่าจะสำเร็จไหมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ